การเปิดตัว Avatr ศูนย์เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้กำลังจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนตื่นเต้น เพราะนี่คือรถยนต์ไฟฟ้าที่มาพร้อมกับคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่น่าทึ่ง แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดคือระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ Huawei Qiankun สี่จุดศูนย์ ที่จะมาสร้างประสบการณ์การขับขี่ใหม่ให้กับผู้ใช้ Avatr ศูนย์เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของ Changan CATL และ Huawei มาพร้อมกับการพัฒนาที่สร้างความมีเสน่ห์ให้กับทั้งในด้านดีไซน์และเทคโนโลยีภายในรถโดยเฉพาะสีใหม่ Sky Blue ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นตัวเลือกสำหรับการตกแต่งภายนอกในขณะที่ภายในห้องโดยสารได้รับการอัปเกรดด้วยระบบ HarmonyOS Smart Cockpit โอ เอส ห้า ทำให้การใช้งานง่ายและสะดวกสบายยิ่งขึ้น ขนาดตัวรถ Avatr ศูนย์เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ความยาว สี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ในส่วนของห้องโดยสารจะมีให้เลือกถึงสองสีคือสีน้ำตาลขาว Glacier Charcoal และสีม่วงดำ Tinted Charcoal โดยมีหน้าจอขนาดใหญ่แบบแพนโนรามิกยาวถึง สามสิบห้าจุดสี่ นิ้ว และหน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วสำหรับระบบ Infotainment ฟีเจอร์เด่นของ Avatr ศูนย์เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบประตูดูด ซึ่งจะช่วยให้การปิดประตูทำได้อย่างนุ่มนวลนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับเบาะนวดคู่หน้าแบบทรัชและระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Meridian ที่มี ยี่สิบห้า ลำโพงในทุกรุ่นย่อยรวมถึงกระจกมองข้างแบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ ขุมพลังที่เหนือกว่า Avatr ศูนย์เจ็ด จะมีทั้งรุ่นขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า อี วี และรุ่น อี เสริมระยะการวิ่งด้วยเครื่องยนต์ ซึ่งมาพร้อมกับแบตเตอรี่จาก CATL ตัวใหม่แบตเตอรี่นี้จะช่วยให้การขับขี่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับรุ่น อี วี จะมีระบบขับเคลื่อนให้เลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี และขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี โดยเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่ง ห้า ที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของระยะการวิ่ง โดยสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าสำหรับระยะทาง สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร และรวมมากถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร พูดได้ว่ามันเหมาะสำหรับทุกสถานการณ์ รุ่น อี วี ในรุ่นไฟฟ้า Avatr ศูนย์เจ็ด จะยังคงใช้แพลตฟอร์ม แปดศูนย์ศูนย์ วี ซิก ปรับใช้กับทั้งรุ่น อาร์ ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี โดยมีกำลังสูงสุดถึง สามร้อยสามสิบแปด แรงม้า ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่สามารถเพลิดเพลินกับการขับขี่ได้อย่างราบรื่น และหากพูดถึงสีตัวถังจะมีให้เลือกมากมายเช่นสีดำ สีขาว สีเทา สีเขียว และสีม่วงสร้างความหลากหลายให้กับผู้ขับขี่เพื่อค้นหาสไตล์ที่ต้องการ เมื่อทุกอย่างรวมกัน Avatr ศูนย์เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จึงแทบจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้แล้วคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ โอกาสในการพัฒนาไปสู่วงการรถยนต์ที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นยังมีจุดที่คุณคิดว่า Avatr ศูนย์เจ็ด ทำได้หรือล้มเหลวในอำเภอใด ร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลย